ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดจันจิรา มาตามแนวทางของพระอาจารย์เนาะค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ
ก็บ่ได้ว่ากัน
เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ดวงดีเพิ่นสิฝัน
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะที่สิมาเอากับพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเนาะ งวดนี้งวดแรกนะคะ
ได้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  บอก
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแม่นแม่นเนาะค่ะ
พนัง
งวดนี้ได้สิลองตามเบิ่งเนาะค่ะ
เป็นทางเรื่อยๆอยู่ ให้อันท่านบอกกับพานเด้อนี่ก็เป็นแนวทาง ก็ให้ว่าจังซี่ เด้อ
หมา หมาเห่า หมาเห่าอะไรเนี่ย โอ้รูปปั้นเนาะค่ะ
โอ้แล้ว
นมัสการค่ะหลวงพี่
จ้าจ้า
จ้าหลวงพี่สามตาเนาะค่ะ
พูดโอ้หลวงพี่สามตาพุ่น หลวงพี่สามตานี่บ่จอกจอกได้หลวงพี่สามตานี่
อืมบ่ธรรมดาตัว
เออบ่ธรรมดานี่ในสามตาสายยาสามตาปานนี่หลวงพี่
นี่
อืมจ้า
แม่นฝันบ่จ้า
ฝันบ่จ้างวดนี้ มีตัวดีให้บ่น้อ
หลวงพี่จะมักศูนย์มักเก้าว่ะ
มาศูนย์มาเก้า
แม่น มัน เออ หามัน ลองเบิ่งหามันถึก
เออ
อืมมักตัวใดก็ค่ะ
มักศูนย์มักเก้า
อืม
มาศูนย์
มัก
มัก
มา
ศูนย์มักเก้า
มัก หก มักสามไปจังซี่
โอ
อืม
ลองเบิ่ง
้ ถ้ามาสั่นหลวงพี่ก็ตีเป็น หก สาม หกศูนย์เก้าบ่
อืม มีศูนย์
ฮะ
มีหกมีศูนย์มี มีศูนย์มีหก
เดี๋ยว
มีมีศูนย์มีหกมี
มีศูนย์
เก้า
โอ้
มีศูนย์มีหกมีเก้าเนาะค่ะ
แม่ว่ามีศูนย์มีหกมีเก้า
มีศูนย์มีหกมีเก้า อืมศูนย์หกเก้าติ อันนี้มักหรือว่าฝันจ้ะ
ลอง มักนี่แหละเลขมักลองเบิ่ง
อืม
อืม
ลองเบิ่งติ
อืมลองลองลอง ลองเบิ่งหาโชคดีโชคมัน
นะ
ค่ะ
อืม
หาดวงดี
เห็นไหม
บ่ดวงบ่ดีก็ซื้อไหม
เออแม่น
<laughs>
<laughs> เป็นแนวทางแม่นบ่
แนวทางเป็นแนวทาง
จ้าจ้าจ้า
หาดวงบ่ดีก็ซื้อใหม่ว่าติ
อืมซื้อไหมซื้อไหม
อืม
ถ้ามันดวงดี
จ้า
ให้หางเดียวนี่บ่ค่ะหลวงพี่
ค่ะ
ข้างล่างบ่ให้แม่นบ่ให้แต่ข้างบนบ่ให้จังใดค่ะ
บ่มี มีแต่ข้างบน
อืมเราตัดเอาเนาะ
ให้แต่ข้างบน
อืมจับใส่เอา
อืม เผื่อ เอฟ ซี โชคหมานนำเนาะค่ะก็สิมาถวายน้ำดื่ม
เออคันเขาโศกหมาน
อืม
<laughs>
ก็สิมาให้
อ่าลอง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 เบิ่ง
เนาะ
ลองเบิ่งเนาะค่ะ
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่ว่าอั่นหลวงพี่เคยแบบว่าฝันแล้วมันเข้าตรงตรงบ่มีบ่จ๊ะ
วันนี้ก็งวดแรกลองเบิ่งซื้อเอาไปว่าเป็นแนวทางเบิ่งซื่อ
โอ้
อื
เราให้ฟัง
หามันเออ
ม
ซื่อๆแล้วมัก
ค่ะ
แล้วมักตัวนี้แล้วให้ฟังเบิ่ง
ลองลอง
อืม
ลองเบิ่ง งวดนี้งวดแรกหามันโชคดีมาก
ก็จังเว้าใหม่เห็นบ่งวด
อืม งวดนี้งวดแรก
งวดหน้าก็จังติดตามใหม่อีกแม่นบ่
อืม
งวดแรกประเดิมงวดแรก
อืม
ประเด็นงวดแรกดวงดีโชคดีหามันเข้า
เนาะค่ะ อืม
มันเข้าแล้วหลวงพี่เอ้ย
อืม
เอา อั่น มาจำศีลอยู่นี่ มาอยู่วัดนี่ มีเทวดามีแบบสิ่งมองบ่เห็นมา มาหาจักเที่ยบ่ค่ะหลวงพี่
ยังบ่มีเทียดิยัง
บ่มี
อืม
ยัง
จักเที่ย
ยังบ่มีเลย
มาอยู่ได้จักปีแล้วคะ
ได้หกพรรษาแล้วอยู่เนี่ย
หก
แบบกับ
ป๊
พรรษา
ปู่เพิ่นเออมาอยู่เนี่ย
าดเอ้า ก็ตรงกันกับเลขกับหลวงพี่ให้เนาะ
อันก็ตรงกันกับเลขแม่น
เออหกพรรษาแล้ว
อืม
เออหกพรรษาแล้วมันก็ตรงกันพอดีเออ
หกพรรษา เออ ตรงกันพอดีเนาะค่ะ
อาคือมาแม่นแท้บาดนี้ตรงกันพอดีเลย
อืมอยู่
หก
อยู่นี่ อั่น มาจำพรรษาอยู่นี่หลวงพี่มาอยู่หกปีแล้ว
อ่าหกพรรษาแล้วอืมได้จำหกพรรษา
อืม หกพรรษาแล้ว
ค่ะ อืมหรือว่า
ยังบ่เก่งเที่ย
อั่น เห็นหลวงพี่อยู่ใกล้นี่นะ มันเป็นตาย้านเนาะ
ใกล้แม่ เออใกล้แม่นั่งสิบสองน่ะ
ยามกลางคืนน่ะเนาะ เป็นตาย้านเนาะ
อืม
เออ ก็เลยถามว่าเพิ่นมา
เพิ่นมาอันเคาะบ่
เพิ่นมาเคาะมาเข้าฝันบ่
มาเคาะประตูป๊อกๆบ่
ห่วยวันพระมันก็สิมีแน่อยู่นั่นน่ะคนชิงก็จะลุกอยู่
โอ้ เอาเว้าให้ฟังแหน่หลวงพี่ เอออยากฟังอยากฟัง
เอาบ่ให้ฟังแหน่ติเนาะ
เออมันก็ธรรมดาก็มีแน่วันพระมันก็
เออ
เพิ่นมาจั่งใดจ้า
มันก็มีแน่วันพระ
เพิ่นมาแบบใด
เพิ่นมาแบบใด
ก็มีนะครับเพิ่นก็มาแข่งเคาะมาหลังคาก็ก็แก๊กๆธรรมดานี่แหละเฮา
อืม
เออ
วันพระวันศีลก่อนวันโกนสิวันวันพระอาตมา
บ่
ผีมาเคาะประตูเลยบ่ค่ะ
อืม บ่ล่ะก็นั่ง
นั่งสิบสอง
มาถึงเคาะเสียงเฮ็ดเสียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ย่างนำจังซี่นะ
อ
เสียงยินเสียงคือจังคนย่าง
ืม
แต่คันแม่นคนนี่คันแม่นหมาเฮาเด้บ่แม่นหมาเฮาจังคือย่างไปจังซี่นะแบบว่า
คันแม่น อืม
ย่างไปย่างมาอยู่บ่ติ
อืม
อืม
เสียงย่างขึ้นย่างลงย่างอยู่จังซี่
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้ยคันเป็นคนธรรมดานี่แล่นหั้นแหละเนาะหลวงพี่
เนาะอืม
<laughs>
เรียนเลยแหละเนาะ
<laughs>
นี่เห็นเห็นดูบ่จ้ะเห็นดูจนลึงบ่
อยู่วัดก็ธรรมดา มี อืมอยู่ธรรมดาอยู่วัดมันธรรมดาเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายก็ธรรมดาเนาะ
อืม
อืม
มีเทวดามีนางฟ้ามีปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้ำตกหมอกต้นไม้
ค่ะ
อืม
มีน้ำมี
แต่ว่าเพิ่นบ่มาเอิ้นจักเที่ยแม่นบ่
วัด ยังเลยยังบ่มายังบ่ได้บอกเทียบเพิ่นบอกนี่งวดนี้งวดแรกลองเบิ่งเด้อโยมเด้อ
บ่แม่นเทวดามาเอิ้นบ่ยามมื้อคืนน่ะ
ฮะ บ่ได้บ่ได้มาเอิ้นจักเที่ยดอก
เพิ่นสิมาวัน
มาให้เห็นเป็นโตบ่จ้ะ
บ่บ่เห็นเพิ่นจักเที่ย
อืม
อืมบ่ยังบ่ได้เห็นเพิ่นเที่ยเฮ็ดเสียงแก๊กอืมเป็นก่อนวันพระก็สิย่างเนี่ยแหละมีเสียงย่างเสียง
มีแต่มาเฮ็ดเสียงก๊อกๆแก๊กๆ อืม
เห็นจักเพิ่นประมาณว่าจักคนยามเพิ่นมามาหลายบ่ยามเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นน่ะเพิ่นสิย่างนำกันมาหลายบ่หรือ
ครับคือคือจังวันพระจังซี่ยามมื้อคืนนี่สิห้าหกทุ่มจังซี่
อ่า
เสียงอยู่คือจังระฆังตีคือจังตีอยู่ในโบสถ์เพิ่นเด้โยม
อ
เสียงระฆัง
เป็นืเสียง
ม
ติ
อืมเพิ่นมันเสียงเขาเพิ่นตีมองอะมั้ยตีอันใช่ไหม
โอ้ แต่ว่าบ่มีไผตีดอกหั้นได้ยินเสียง
แต่ว่าไม่มีตีอะจังดึกได้หกทุ่มตีหนึ่งจังซี่
โอ้ย ขนคิงลุกเนาะค่ะ
อืม
ได้ยินเสียงอยู่อยู่ในโบสถ์พุ่นเด้ยามเพิ่นนั่ง
อืม
เสียงตีระฆังตี
ตีฆ้อง
ตีฆ้องตีมองตีน่ะนะ
อืมคือบ่ฟังเสียงแหน่เพิ่นตีจักเทื่อจั่งซี้นะ
มังมัง จังว่าถ้าจอบฟังอยู่คือเพิ่นจังสิบอก
คือเพิ่นสิบอกเลข
เลขที่ไหนบุอืมคือเพิ่นสิบอกเลขที่ไหนบุ
อืมนั่นน่ะบัดนี้หลวงพ่อตอันหลวงพี่น่ะต่อไปน่ะให้ฟังแหน่เด้อ
เออๆๆ
ฟังว่าอันเพิ่นสิตีจักเทื่อก็นับไว้
เออๆๆนับไว้
เออ
ลองลองสิลองฟังเบิ่ง
<laughs> เออ
ลองฟังเบิ่ง
อืม
ได้ยินเสียงอยู่เด้เสียงสามสี่เที่ยลางเที่ยก็ได้ลางเที่ยก็หกห้าหกเที่ยลางเที่ยก็มังมังอยู่จั่งซั้นน่ะ
อืม
ดึกๆหกทุ่ม
อืม
เบิ่งเหลียวเข้าไปในโบสถ์เสียงมาทางโบสถ์พู้นล่ะ
อื
อืม
เสียงก็มาทางโบสถ์พู้น
ม โอ้ ได้ยินไกลเติบอยู่เดะเนาะ
อืมวันพระวันพระวันพระเพิ่นก็สิ
เพิ่นสิมาเฮ็ดแต่วันพระติ
วันศีลแม่นอืมเสียงคือเพิ่นคือคือจั่งเพิ่นมาประชุมเพิ่นมาโมทนากับวันพระจั่งซี้นะเพิ่นสิมาลงมาบอกเทวดาเพิ่นสิตีฆ้องตีหยังลงมามาประชุมกัน
อืม อืม
มาโมทนาสาธุนะวันพระวันศีล
ค่ะ ค่ะหลวงพี่ให้มาศูนย์หกเก้าให้สามตัวสองตัวเนาะค่ะ เน้นให้พร้อม เป็นแนวทางนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบค่อยตามเด้อบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ฮะ